สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในวันไหว้ค่ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะ วันตรุษจีนวันไหว้ ปีนี้บ้านแม่กิ่งไม่ได้ไหว้ค่ะ เพราะว่าเราเอาติจูเอี๊ยะออกไปแล้ว อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเคยเล่าให้ฟัง <coughs> ก็เลยไม่ได้ไหว้ไหว้แต่พระค่ะ ก็ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระเพิ่งจะเสร็จ แล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดู คนสวยแม่ปล่อยให้เล่นอยู่หน้าบ้านค่ะ ให้เล่นอยู่หน้าบ้านกัน นั่งดูอะไรกันแม่ก็ไปสวดมนต์ไม่งั้นจะวุ่นวายกันมากเลย อาน้ำชายน้ำชายไปอยู่ใต้รถเหรอลูก อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีความสุขในวันตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันรวยด้วยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันรวยด้วย ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สตูนง่วงแล้วเหรอลูก อ่าแล้วใครเงี้ยวเงี้ยวอืมเจ้าตัวดีเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวตักแม่แม่นั่งไม่ได้เลยนะคะ ป้าเข้าในบ้านกันดีกว่าลูกป่ะ ข้างนอกมันร้อนนะ นะลูกนะสตูนเข้าบ้านไปลูกป่ะ เร็ว มาเร็วเข้ามาในบ้านมาลูกมาเร็ว ข้างนอกมันร้อนมากลูก แม่เข้ามาในบ้านแล้วก็ตามแม่เข้ามากันนะคะ นี่แต่ละคน ข้างบน เสียงพี่ทองเอกร้องเรียก เดี๋ยวแม่ไปหาลูกทองเอกเดี๋ยวแม่ไปหา น้ำชัยเข้ามาลูกมาเร็ว ข้างนอกมันร้อนนะลูกนะ เข้ามาเร็วๆ อยู่ในบ้านเย็นที่สุดนะลูกนะ เปิดพัดลมให้นะคะ แล้วก็นั่งนอนเอกเขนกกันเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆของแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะ ก็อยู่กับลูกๆ ทำงานบ้านเหมือนเดิม ทำงานบ้านทำความสะอาดบ้าน เก็บอื้อเก็บฉี่ลูกเป็นกิจวัตรประจำวัน น้ำชัยเข้ามาลูก ไปเรียกน้องเข้ามา ไปเรียกสตูลเข้ามาเร็ว สตูลยังไม่ยอมเข้านะคะ เร็วๆ ดู ดู <laughs> นั่งเรียงกันเลยนะคะ แต่ละคน มารายงานตัวใกล้ๆไม่ได้เหรอลูก หาพากันมารายงานตัวใกล้ๆไม่ได้เหรอ วุ่นวายนะคะ เมื่อกี้แม่สวดมนต์อยู่ ก็ทะเลาะกันเลยต้องเลยต้องเบรกลงมาห้ามนะคะ เพราะว่าทองแท้ ทองแท้แกล้งทองหยอดเนาะ กลัวเขามีการเกเรกันไปมากกว่านั้นก็เลยต้องออกมาห้าม เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะ ทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็เป็นแบบนี้ค่ะ สวดมนต์ก็ไม่ได้สวดจนแบบว่าจบพิธี <laughs> ก็ต้องเบรกเบรกพักช่วง เบรกพักครึ่งกลาง พ่อพ่อแม่ไปเที่ยวไหนกันคะปีใหม่ เพราะว่าแม่กิ่งก็คิดว่าเอ่อ เอฟ ซี เราก็จะมีทั้ง ไหว้แล้วก็ไม่ได้ไหว้เนาะ ก็จะมีทั้งคนไทยคนจีน หรือไม่ก็คนไทยที่มีบ้านมีติจูเอียะที่ต้องไหว้อะค่ะ วันนี้ทุกท่านก็คงจะยุ่งยุ่งกัน เดี๋ยวยุ่งยุ่งยังไงเสร็จก็ไหว้เสร็จอะไรเสร็จกินข้าวเสร็จก็นั่งดูคลิป พวกเราได้นะคะ นั่งดูคลิปนั่งดูความน่ารักของลูกๆบ้านนี้ได้ค่ะ แต่วันนี้ก็แบบเบาๆ แบบเบาๆ เออ เห็นพี่ทองจันทร์มานั่งตักแม่รีบวิ่งเข้ามาเลยนะคะ สายฝน เหมือนเดิม เหมือนเดิมอ้อนแม่ อะคนสวยเข้ามาแล้วเหรอคะ แม่เรียกตั้งนานนะลูก เออ แม่เรียกสตูลตั้งนานนะลูก อะแต่งตัวให้พี่ทองหยอดเร็ว เอ๊ะอย่าแกล้งน้องสิลูก ไม่แกล้งน้อง จ้า จ้าจ้าจ้า อะแต่งตัวให้พี่ทองหยอด ขยันแต่งตัวให้คนโน้นคนนี้นะคะ แต่งตัวให้พี่ทองหยอดเสร็จแล้วก็เดินไปแต่งตัวให้พี่ทองจันทร์ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเขา เออ ง้ำง้ำ <laughs> แต่งตัวให้เขาเสร็จก็ไปนอนแหมะข้างทองทองอิน วันนี้พวกหนูส่งความน่ารักเบาๆค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยให้แม่สักวันได้ไหมลูกวันนี้ ฮะไม่ต้องเกเรกันได้ไหม เออวันนี้วันดีวันนี้กับพรุ่งนี้เป็นวันดีเป็นเด็กเรียบร้อยนะลูกนะ เด็กเรียบร้อยอยู่ด้วยกันรักกันไม่ต้องเกเรกันนะ เลี้ยงพวกเขาก็อยากให้พวกเขาแบบว่าอยู่ด้วยกันได้เนาะ แต่ก็สัดส่วนใหญ่บ้านแม่กิ่งก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ค่ะมันก็จะมีอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่ไม่กี่ตัวเอง มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะสำหรับการที่เราเลี้ยงแมวส่วนเยอะ แล้วอยู่ด้วยกันแต่ละคนเอกเขนก นั่งนอนชิวๆกัน เดี๋ยวรอดูบ้านตรงข้ามเขา เอ่อไหว้เสร็จแล้วเขาจะจุดประทัดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆที่อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวคงจะวิ่งจูดเข้ามาในบ้านแหละ ถ้าเขาจุดประทัดกัน เพราะว่าเขาเป็นคนจีนเขาก็จะไหว้ทุกปีอยู่แล้ว ชัดตุนคนสวย ชัดตุนคนสวย วันนี้ให้โชคพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไหมลูก ฮะ ให้โชคพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไหมวันนี้ วันนี้แม่กิ่งก็ไม่มีตัวเลขไม่ได้ให้ลูกจับมานานแล้วนะคะแต่พอดีเมื่อเช้าคุณตา คุณตาหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อคุณตาเนาะพ่อของแม่กิ่งที่ท่านบวชอยู่ท่านบอกว่าท่านนั่งท่านนั่งเอ่อนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ตรงที่ท่านอยู่นั่นแหละ ในป่านั่นแหละแล้วทีนี้มี อะไรอ่ะมีกาหรือมีนก อีกามั้งน่าจะเป็นอีกามั้งมาคุยกับท่านท่านบอก <laughs> เอออีกาบอกว่า ตัวเลขนะคะบอกว่า แปดห้าเก้า พ่อพ่อแม่ลองดูนะคะแล้วก็แล้วพอจะไปบอกว่าหกเก้า <laughs> บอกโอ้ยเนาะหลวงพ่อโทรบอกว่าลองเสี่ยงดูนะลูกหลวงพ่อบอก แม่กิ่งก็เลยถือโอกาสมาบอกพ่อพ่อแม่ต่อเลยนะคะเผื่อจะออกเนาะ ก็เลยมาแชร์แชร์บอกกล่าวพ่อพ่อแม่ท่านใดที่ชอบทางนี้ก็ลองเสี่ยงดู นี่ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ